ลดน้ำหนักอย่ากิน ห้า สิ่งนี้ อาหาร ห้า อย่างนะครับ ที่วันนี้หมอแบงค์ list มาให้กับทุกคนนะครับ เป็นอาหารที่หลายๆ คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าดีกับสุขภาพ ว่าทำให้น้ำหนักลด แต่จริงๆ แล้วตรงกันข้ามเลยครับทำให้เขาอ้วนขึ้นและมีโรคต่างๆ ตามมามากมายครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับ หากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับผม วันนี้หมอแบงค์มาชวนคุยถึงเรื่องอาหารที่ไม่ควรกินอย่างยิ่งเลยครับ นอกจากทำให้คุณเนี่ยอ้วนขึ้นครับทำให้คุณเสพติดอาหารมากขึ้น แถมยังก่อโรคมากขึ้นด้วยนะครับ อาหารกลุ่มนี้เนี่ยถูกเรียกว่า processed meat นั่นเองครับ หมอแบงค์อะไรคือ processed meat กันแน่นะครับ ค่อยๆมาดูกันทีละตัวนะครับคำว่า meat นะครับก็คือเนื้อสัตว์ครับผมคำว่า process ครับคือแปรรูปมานั่นเอง พอมารวมกันครับ ก็กลายเป็นเนื้อสัตว์ที่แปรรูปครับผม มันคืออะไรหมอแบงค์มาดูอันนี้ก่อนครับ หมอเชิญชวนทุกคนมาดูอันนี้ก่อนเลยนะคำว่า processed meat นะครับ องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ของเราเนี่ยจัด processed meat เป็นสารก่อมะเร็งประเภทที่หนึ่งเลยครับผม หมอแบงค์สารก่อมะเร็งประเภทที่หนึ่งเนี่ยมันมันยังไงมันร้ายแรงหรือเปล่า ทุกคนรู้จักบุหรี่ใช่ไหมครับ บุหรี่เนี่ยแน่นอนเลยทุกคนเชื่อว่าสูบบุหรี่เนี่ยโอ้โหเสี่ยงมะเร็งปอดเสี่ยงมะเร็งทุกเกือบทุกอย่างเลยครับในร่างกาย องค์การอนามัยโลกครับจัดบุหรี่เป็นสารก่อมะเร็งประเภทที่ หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ หมอแบงค์งั้นแปลว่าถ้าเราเนี่ยไม่สูบบุหรี่แต่กิน processed meat เรามีโอกาสเป็นมะเร็งสูงขึ้นใช่ไหมคำตอบคือแน่นอนเลยครับ ความเสี่ยงมะเร็งคุณจะสูงพุ่งขึ้นมากเลยอ่าเห็นไหมเคยเห็นไหมครับ คนไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแต่เป็นมะเร็ง เพราะว่าหนึ่งในสาเหตุนั้นเขาอาจจะกิน processed meat ก็ได้นะครับ อันนี้แน่นอนเลยเพิ่มความเสี่ยงนะครับ แล้วตัว processed meat เนี่ยทำให้เกิดโรคอ้วนด้วยหรือเปล่า หมอแบงค์ยกงานวิจัยนี้นะครับมาให้ทุกคนดูเลย งานวิจัยนี้เนี่ยเขารวบรวมงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นเลยครับ หลายสิบชิ้น มีผู้เข้าการทดลองเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ เขาสรุปแบบนี้เลยครับ red meat and processed meat ทำให้เกิดโรคอ้วนนั่นเองครับ ในงานวิจัยนี้นะครับ แนะนำเลยครับว่าควรหลีกเลี่ยง red meat กับ processed meat เห็นไหมครับ วันนี้หมอแบงก์ก็เลยเอาอาหาร ห้า อย่างที่เป็น processed meat มาแนะนำทุกคนให้หลีกเลี่ยงกันเถอะครับ โอเคไหม มาถึงเมนูที่ หนึ่ง ครับ ที่ทำให้คุณอ้วนขึ้นและก่อโรคมะเร็งด้วยครับ ก็คือ ไส้กรอกนั่นเองครับท่านผู้ชม โอ้โหน่ากินกันมาทั้งชีวิตนะครับ ตัวหมอเองก็เช่นกันครับ ตั้งแต่เด็กมาจนโตเนี่ยก่อนมาหาความรู้เรื่องเรื่องสุขภาพหมอก็กินไส้กรอกมานับไม่ถ้วนแล้วครับ หิวก็ไปร้านสะดวกซื้อกินอะไรครับ ไส้กรอกนะทำไมไส้กรอกเนี่ยถึงถูกจัดเป็น processed meat ทุกคนลองดูแบบนี้นะครับ ไส้กรอกเนี่ยปกติเขาเอาเนื้ออะไรมาทำครับ ก็มีไก่มีหมูใช่ไหมอ่ะเป็นหลักนะครับ เวลาคุณเห็นไส้กรอกเนี่ยคุณแยกออกเลยไหมครับว่ามันเป็นหมูหรือเป็นไก่ ไม่ออกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหมูกับไก่เนี่ยถูกนำมาผ่านกระบวนการแปรรูปแล้วนั่นเองครับ เนี่ยแหละถึงเรียกว่า processed meat นะครับ เรามาดูสารอาหารในไส้กรอกกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หมอแบงค์บอกทุกคนแบบนี้เลยนะครับ มีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ <laughs> นะครับอ่ามาดูกันนะครับ สมมุติเราซื้อไส้กรอกมาสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยแล้วเราพลิกข้างหลังนะครับ คนทั่วไปเขาจะดูอะไรครับ คนทั่วไปจะดูแค่บรรทัดเดียวครับ ก็คือโปรตีน เนี่ยไส้กรอก หนึ่งร้อย กรัมมีโปรตีนตั้ง สิบสี่ กรัม คงลดน้ำหนักได้ดีแน่ๆเลย เขาดูแค่บรรทัดเดียวครับ หมอแบงค์อยากจะแนะนำทุกคนแบบนี้ให้ดูให้ครบครับ หมอแบงค์สอนดูนะวันนี้ เห็นไหมครับ ไส้กรอกมีไขมันที่สูงมากๆครับ โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวนั่นเอง ตัวนี้คือตัวร้ายกาจมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้คุณเกิดโรคหลอดเลือด ทำให้คุณเกิดภาวะตะบะแตกเนี่ยแหละครับ ตัวไขมันอิ่มตัว อ่า อันที่สองครับ คอเลสเตอรอลสูงมากๆครับ เจ็ดสิบหก มิลลิกรัมเนี่ย หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อไส้กรอก ร้อย กรัม อันที่สามครับ ที่สูงก็คือโซเดียมสูงครับ เห็นไหม เกิดโรคความดัน ไตทำงานหนักมากขึ้น สูตรสิ่งที่ควรมีครับ ไม่มีครับ ก็คือคาร์โบไฮเดรตและไฟเบอร์นั่นเองครับ นี่เห็นไหมครับ มีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ <laughs> นี่ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยตัวนี้แหละก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ อาหารชนิดที่สองนะครับ ที่จัดเป็น processed meat ก็คือแฮมนั่นเองครับ หมอแบงค์แฮมอีกแล้วเหรอ กินมาทั้งชีวิต ใช่เลยครับ เวลาคุณเห็นแฮมแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ย คุณรู้ไหมครับว่าเป็นแฮมหมูหรือแฮมไก่ หรือว่าแฮมเนื้อ ดูไม่ออกครับ เพราะว่าเขาแปรรูปมาเหมือนไส้กรอก นั่นเองครับ เห็นไหม เรามาดูสารอาหารในแฮมกันดีกว่าครับ เหมือนกับไส้กรอกไหมนะครับ ปรากฏว่าเหมือนกันเลยครับ ทิศทางเดียวกันเลย คืออะไรบ้าง ไขมันสูง ไขมันอิ่มตัวสูง คอเลสเตอรอลสูง โซเดียมสูง คาร์โบไฮเดรตน้อย ไฟเบอร์น้อย เห็นไหมครับ แล้วคนก็จะมองแค่โปรตีนสูง เนี่ยแหละครับ นี่คือความผิดพลาดอันใหญ่หลวงนะครับ เขาจะคิดว่าอะไรที่มีโปรตีนเนี่ยดีกับสุขภาพ จริงๆแล้วเนี่ยก่อให้เกิดโรคมะเร็งด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันที่สามครับคือโบโลน่านั่นเองครับ นี่คือเป็นอาหารกลุ่มเดียวกัน เห็นไหมเห็นไหมคล้ายกันเลยครับ หมอแบงค์บอกเลยว่าท่องแค่นี้คุณก็จะรู้แล้วว่าตัว processed meat หรืออาหารแปรรูปเนี่ย มันมี โภชนาการหรือว่าสารอาหารคล้ายกันหมดเลย อันที่สี่ครับที่คุณควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับ คือ ตัวเบคอนนั่นเองครับ เบคอนเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับ หลายคนบอกกรอบมันนะครับ อยากกินอ่าไปร้านหมูกระทะจัดเลยครับเบคอนแบบนี้เห็นไหม เบคอนก็เช่นเดียวกันครับ มีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ เห็นไหมครับเนี่ยคนก็จะดูแค่โปรตีนสูงโปรตีนสูง แต่ทำให้คุณตายไวมากขึ้นนั่นเองครับ มาถึงอาหารอันสุดท้ายครับ ที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณก็จะชีวิต happy ขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ อันที่ ห้า ก็คือ หมูยอนั่นเองครับ เห็นไหมมันคล้ายๆกันหมดเลย ก็คือเป็นเนื้อสัตว์ที่แปรรูปนั่นเองครับ เนี่ยมีทุกอย่างยกเว้นไฟเบอร์เนี่ย มีไขมันที่สูงโดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้หมอแบงค์สรุปเลยนะครับ อาหารกลุ่ม processed meat หรือเนื้อสัตว์แปรรูปนะครับ มีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ครับทำให้คุณอ้วนมากขึ้นทำให้คุณเสพติดอาหารนะครับ ก่อโรคการอักเสบเกือบทุกชนิดเลยครับ ถ้าวันนี้โรคต่างๆคุณเป็นเนี่ย คุณลองมาดูสิครับว่าคุณกิน processed meat หรือเปล่า หลีกเลี่ยงปุ๊บเนี่ยอาจจะหายไปในพริบตาเลยนะครับผม เพราะนั้นหมอแบงค์หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าคุณหลีกเลี่ยง processed meat ได้เนี่ยคุณจะผอมลงครับ และมีความสุขในการทานอาหารมากขึ้นครับ ส่งต่อความรู้นี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ และลองคอมเมนต์บอกหมอนิดนึงครับว่า คุณเคยกิน processed meat อะไรบ้างครับผมนะ เราจะได้รู้ว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ดรแบงค์ food doctor